สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอกับบีอีกแล้วนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ช่วงเย็นๆนะคะ วันนี้บีก็อยู่บ้านเนาะไม่ได้ไปไหนนะคะ วันนี้บีจะมาเปิด กล่องนะคะ เปิดกล่อง กล่องขุมทรัพย์นะคะ นี่ กล่องขุมทรัพย์นะคะ กล่องใหญ่มากเพื่อนๆ กล่องใหญ่ กล่องใหญ่มากอ่ะเดี๋ยวบีจะให้ดูนะคะ นี่เพิ่งส่งมาถึงบีเลยนะคะ นี่เดี๋ยวมาดูนะคะว่าข้างในเป็นอะไร กล่องนี้อ่ะ เป็นกล่องสมบัตินะคะของแม่นะ คุณแม่ส่งมาให้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดพร้อมกันเลยนะคะ ว่าข้างในมีอะไรบ้าง ว่าแม่ส่งอะไรมาให้กินบ้างนะคะ นี่เนาะ กล่องใหญ่มาก เดี๋ยวบีจะยกให้ดูนะ นี่ กล่องเบ้อเร่อเลย นี่ เดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกันเลยนะจ๊ะ วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ อยู่บ้าน อยู่บ้าน รอกล่องของขวัญรอกล่องขุมทรัพย์จากแม่ เพิ่ง จะมาถึงแบบสดๆร้อนๆเลยนะคะ บอกกับแม่ว่าอยากกิน แต่ว่าไม่บอกนะว่าเป็นอะไร เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยนะคะ บอกกับแม่ว่าอยากกินอันนี้แล้วแม่ก็แบบส่งมาให้เลยนะ ยังไวมาก กล่องใหญ่มาก ห่อมาอย่างดีเลยเพื่อนๆ ดู ดิ ได้กลิ่นแล้วแหละ โอ้กลิ่นแบบว่าโชกโชนมาก นี่นะคะ นี่นะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูนะคะ ว่ามันคืออะไร อ่ะ เดี๋ยวมาดูทีละอย่างดีกว่าเนาะ อ่ะ ถุงแรก อ่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นหน่อไม้นะคะ บอกกับแม่ว่าอยากกินหน่อไม้ดอง หน่อไม้ดอง เพราะว่าบีเป็นคนชอบกินหน่อไม้ดองผัดแบบว่า ผัดเผ็ดอะไรอย่างเงี้ย ผัดเผ็ดใส่ ผัดพริกแกงอะใส่เนื้ออะไรเงี้ยเผ็ดๆ นี่ อันนี้ก็จะเป็นหน่อไม้นะคะ หน่อไม้ดองแม่ต้ม แล้วก็หั่นมาให้แล้วเรียบร้อย อันนี้จะหั่นมาแล้วนะคะ อันนี้จะหั่นมาแล้วเนาะ แล้วก็อันนี้จะแบบเป็นแบบชิ้นๆ แม่บอกว่าเอาไว้เผื่อแบบอยากแกงส้มอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน่อไม้ดองนะคะ 2 ถุง แล้วก็ มีพริกแห้งด้วย พริกแห้ง อันนี้พริกแห้งที่บ้านบีอ่ะ เผ็ดมากเลยนะ นี่พริกแห้ง บอกกับแม่ว่าไม่ต้องส่งมาให้เยอะ นางก็เนี่ย อ่ะ ใส่มาแค่นี้ เป็นพริกแห้งนะคะ พริกขี้หนูแห้ง 1 ถุง แล้วก็ อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อ อันนี้เป็นพริกนะคะ เป็นพริกขี้หนู เอ้ย เป็นพริกแดง นี่เพื่อนๆ ดูความสด นี่ เห็นไหม พริกขี้หนูแดง บอกกับแม่ว่าผักที่กรุงผักตามห้างอะไรอย่างเงี้ยมันแพง ปกติบีจะซื้อพริกขี้หนูนะคะ ในห้างประมาณไม่ถึง10เม็ดนะคะ ประมาณเท่าไหร่35 บาทหรือ38 บาทนี่แหละจำไม่ได้ อ่ะ แม่ก็เลยซื้อมาให้ แต่ว่าแถวต่างจังหวัดคงถูกแหละ คงไม่แพงหรอก 20-30 ก็ซื้อได้ใช่ไหมต่างจังหวัด นี่นะคะ ก็จะเป็นพริกขี้หนูสด มากเพื่อนๆดูดิ
You go to ประเทศไทย
เนี่ย
Huh? Huh? What you do?
อ่ะก็จะเป็นพริกขี้หนูแดงนะคะ
ประเทศไทย ประเทศไทย
อ่ะ ต่อไป
Huh?
โอ้ ต่อไปก็จะเป็นนี่เลย ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวที่บ้านแบบข้าวเหนียวที่บ้านบีอร่อยนะคะ จะเป็นข้าวเหนียว เขาเรียกข้าวเหนียวเคี่ยวงู ข้าวเหนียวเคี่ยวงูอร่อย แม่ส่งมาให้บีอ่ะตั้งแต่ครั้งแรกแล้วยังไม่หมดเลยนางก็ส่งมาให้อีกแล้ว ข้าวเหนียวเคี่ยวงูอร่อยนะคะ นิ่ม นิ่ม นางก็ส่งมาให้กี่ถุงเนี่ย 3 ถุง นี่ ข้าวเหนียวเคี่ยวงู ส่งมา3ถุง นึกว่าทำไมกล่องใหญ่จัง อ่ะ ต่อไปนะคะ ก็เป็นชิ้นสุดท้าย อันนี้ก็จะเป็น ลูกมะกรูดกับใบมะกรูดนะคะ เพราะว่าที่บ้านบีอ่ะ
Monday I have to go do
มีต้น แม่ชอบปลูกแบบพวกผักไว้ไง พวกมะนาว
Lamborghini
พวกมะกรูด
so I cannot go Monday I have to go tomorrow.
พวกมะละกออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า นั่นแหละ นางก็คงแบบสงสัยแบบว่าเด็ดมาดับกลิ่นด้วยแหละ นี่ใบมะกรูดเพื่อนๆ หอมมาก ใบมะกรูดแล้วก็ลูกมะกรูด โอ้ยได้กลิ่นมะกรูดแล้วนึกถึงบ้านเลย อยากกลับบ้าน หอมมาก ดูดิ แบบสดๆเลยอ่ะ เนี่ย สดๆเลย หอมด้วย อ่ะ เดี๋ยวมาดูถุงแรกเลยนะคะ ที่บีหยิบออกมาเป็นอะไร อ่ะ ก็จะเป็นถุงนี้นะคะ บีเป็นคนชอบกินหน่อไม้ดองนะผัดพริกแกงอะไรอย่างเงี้ยผัดเผ็ดๆพริกแกงใส่หน่อไม้ดองหน่อไม้ดองนะคะใส่แบบเป็นเนื้ออะไรอย่างเงี้ยเนื้อ ผัดพริกแกงหน่อไม้ใส่เนื้อเผ็ดๆนะ อร่อย อ่ะถุงนี้เดี๋ยวบีจะแกะให้ดูนะคะว่าเป็นอะไรเนาะ แม่เพิ่งส่งมาให้เมื่อวานนี้นะคะ แต่ก็ถึงไวอยู่นะ แม่บีจะเป็นคนแบบ ทำอาหารอร่อยนะอร่อยมากไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกนะคะน้ำพริกพริกแกงอะไรอย่างเงี้ยแม่ทำอร่อยหมด ถุงนี้เป็นอะไรไม่ได้นะคะนอกจาก นี่เลยนะคะความมันมันออกมาแล้ว เดี๋ยวบีจะให้ดูแม่ส่งมาให้เยอะมากบอกกับนางว่าไม่ต้องส่งมาเยอะ นางก็ กลัวลูกอดไง ไม่ได้อดหรอกแบบมันหากินยากไงแถวแถวกรุงเทพอ่ะ มันก็มีแหละตลาดสดแต่เราไม่ได้ไปเดินไงแต่ว่าถ้าปลาแถวบ้านเรามันจะอร่อย
Maui. Hmm?
หลายถุงมากเพื่อนๆ ก็เป็นนี่เลยนะคะ เพื่อนๆก็จะเป็นปลานะคะ
Does it say Maui Hotel?
เป็นปลาเค็มนะคะที่บีบอกกับแม่ว่าบีอยากกินมาก
Maui Hotel.
แม่ก็เลยทอดแล้วก็ส่งมาให้นะคะ เป็นปลาบีจะชอบกินปลาดุกนะคะเป็นปลาดุกเค็มเนาะปลาดุกเค็มแล้วก็ต้องเน้นด้วยนะคะเน้นว่าไม่เอาตัวใหญ่นะบีจะชอบกินปลาดุกตัวเล็กนะคะ แล้วก็ให้แม่ทอดมาให้เลยเนาะเพราะว่าบีไม่ชอบทอดปลานะคะเพราะว่ามันเหม็นห้องแล้วก็น้ำมันกระเด็นด้วยนี่แม่ก็แบบโหนางแบบน่ารักก็ดูดิ ทอดมาให้เรียบร้อยอ่ะน่ากินมาก
Yeah.
น่ากินมากเพื่อนๆ ปลาแบบปลาดุกนะคะบีจะชอบกิน ปลาดุกปลาอื่นบีไม่กินนะ
How do you say Bali?
จะกินแต่ปลาดุกนะคะแล้วก็ต้องเน้นแบบตัวเล็กด้วยนะห้ามซื้อตัวใหญ่มาให้
Oh, Papia Holiday. That's a residence, not hotel.
นี่ แล้วก็เอากรอบๆหอมมากเพื่อนๆโอ้ยกินข้าวเยอะอีกแน่เลย
That's not a hotel.
เวลาแม่แบบว่าส่งอะไรอร่อยๆมาให้กินอ่ะ เตรียมเหอะ เตรียมน้ำหนักขึ้น ข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวเคี่ยวงูนะคะกินกับปลาเนี่ยอร่อย นี่ โอ้ย อร่อยอร่อยนะคะหอมมากปลาดุกหอมมาก เดี๋ยวมาเช็ดมือก่อนนะ โอเคนี่แหละค่ะวันนี้บีก็เนี่ยแหละมาเปิดถุงสมบัตินะคะ ที่คุณแม่ส่งมาให้เนาะ ที่คุณแม่ส่งมาให้จากต่างจังหวัดนะคะ
This one?
แม่ก็รู้นั่นแหละว่าเราแบบ
Huh?
บีจะเป็นคนไม่แบบเป็นคนไม่ค่อยทำกับข้าว
1,200,
นานๆแบบจะทำทีนึงไม่งั้นก็แบบว่าถ้าบอกกับแม่ว่าอยากกินปลาเกลืออะไรเงี้ยอยากกินแกงหน่อไม้อะไรเงี้ยแม่ก็จะส่งมาให้ ข้าวเหนียวหมดหรือยังลูกอะไรเงี้ยนางก็จะส่งมาวันนี้นางก็ส่งมาให้อีก3ถุง ข้าวเหนียวเคี่ยวงูนะคะอร่อย ข้าวเหนียวเคี่ยวงูบ้านบีอร่อย ส่งมาให้3ถุงเลย3ถุง
That's fine.
แล้วก็พริกแห้ง1ถุงแล้วก็หน่อไม้ดองนะคะหน่อไม้ ดอง 2 ถุง
Yeah, that's I just told you, I just showed you this one.
โหพริกเพื่อนๆพริกแบบสดมาก ดูความสดของพริกดูดิแล้วเม็ดใหญ่มากอะเนี่ย พริกเม็ดใหญ่มาก
What's this hotel?
แล้วก็สดเลยอะแบบวันเดียวถึงอะ
What hotel?
นั่นแหละค่ะเพื่อนๆวันนี้บีก็ มาเปิดกล่องสมบัตินะคะที่คุณแม่ส่งมา ให้จากต่างจังหวัดเนาะ
So this is Bali Miranda.
โอเค วันนี้บีก็มาพูดคุยเล่นนะคะว่าวันนี้ คุณแม่กง คุณ แม่ส่งอะไรมาให้ กิน
See, this Bali is,
โอเคนะคะวันนี้บีก็ไปแล้วนะจ๊ะเอาไว้เจอกันใหม่นะคะคลิปหน้านะ
see, this Bali is over here,
บ๊ายบายค่ะ
over here.
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
This is the beach. This is
ยที่แม่ส่งมาให้เนาะ
not near the beach, you feel me?
นี่จะเป็นปลาดุก
You know you cannot walk to the beach here.
ทอดแล้วนะคะบีจะให้แม่ทอด มาให้เลยเนาะ
It's not near the beach.
เพราะว่า บีไม่ค่อยชอบทอดปลานะเพราะว่า
Bali, not near the beach.
มันกระเด็นน้ำมันมันกระเด็น
Only near the boat. Yeah? You remember this?
ขอบคุณคุณแม่นะคะถ้าคุณ แม่ดูวิดีโอนี้นะจ๊ะคุณแม่
Only near.
อ่ะแล้วก็คุณแม่ก็ส่งข้าวเหนียวมาให้ด้วยข้าวเหนียว 3 ถุง
That's Bali, no?
ข้าวเหนียวเคี่ยวงูนะคะ3ถุงแล้วก็พริกแห้งนะคะแล้วก็อันนี้ที่ค่ะแบบชอบมากก็คือหน่อไม้ดอง
VR1, what's that?
บีชอบ กินหน่อไม้ดองมากกลับบ้านทีไรก็จะให้แม่
Veranda Patio Beach. Veranda Patio Beach.
แบบว่าแกงหน่อไม้ดองใส่แบบใส่เนื้ออะไรเงี้ย เผ็ดๆอร่อย
Veranda Patio Beach.
แล้วก็มีพริกด้วยนะคะคุณแม่ส่งพริกมาให้ด้วยเป็นพริกแดง
Let me see again.
เม็ดใหญ่มากเพื่อนๆแล้วก็สดด้วย
Veranda Patio Beach.
แล้วก็มีใบมะกรูดนะคะใบมะกรูดแบบสดๆเลยแล้วก็มีลูกมันด้วย หอมมากนี่ โอเควันนี้บีก็ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ